เก็บ
งานเข้า
มา
ผมว่าดูแล้วมันแม็กมวยได้
ก็ถ้าจะติดตัว
ฉลาดไว้มันเก็บแม็ก
ไม่ ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าแล้วไปวัดเอาตอนเวลาหมด
90 วิ
เป็นแบบที่
จะรู้ได้ด้วย
เก็บไว้ได้
มันไม่เข้าเลย เอาเว้ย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  นักมวยมันชาร์จไม่ได้ไง
สิทธิ์ของเขาไง
ที่มันฉลาดเอาเว้ยเริ่มเข้า
เขาทำได้
ได้นานๆหน่อยนะกลัวจบเร็ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ทุบตีก็ตายแล้วมั้งเอา
สังเกตเก็บไว้ในยกสี่ไว้
เอ้ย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  ยัง
ยังมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
ยังไงยังไง
เครียดเป็นเครียด โอ้ย
ยังไม่
ถ้าหลานเรียกมันสวนมันไม่ได้
เข้ามาเราเรียกได้100% ยัง
แค่นี้แหละ
มาไกลเลย
โอ้โห
ระยะที่ควร
โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเว้ย
หลังเล่นดีครับ
หลัง
โอ้หลังไม่มีตายด้วย
ล็อกสบายเลย
ได้เดี๋ยวโอ้
เอาเล่นข้างในลง
เอาแล้ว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 3
แบบนี้แม่งเครียด ตัวแม่งแบบ
แล้ว
จังหวะอยู่ครับ
เสียดายจริง
ต่อต่อ
เหลือใครใครนะเดี๋ยวดูก่อน ไปรอบ grand final